โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยได้อยู่กับผมบีเดสบอลไทยแลนด์เช่นเคยซึ่งตอนนี้ผมจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Mini World Creata ครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยจะมา เล่นอะไรดีวะ เล่นนี่นะ เกมนี้มันได้อัปเดตใหม่ไปที่เรียบร้อยครับผมว่าผมจะมาลองเล่นดูว่ามันมี map อะไรน่าสนใจบ้างที่เกม Mini World อัพ เอ๊ะก็มาแล้วแหละ เชี่ยแล้วน่ะ ใครส่งมาว่าปิดแม่ง ประชากรยี่สิบล้าน กระแสงเลย โอ้เกมมัน มันแหลกนิดหน่อย มึงจะส่งมาทำไมอีกกูปิดแล้วไอ้เหี้ยแม่งเลยลายเคว ปิดแจ้งเตือนอะไรสัสแม่ง นี่ใครวะพ่อค้า อะไรคือสีฟ้าอะไรคือสีฟ้าวะนั่นอ่ะอ๋อมันดูตรงไอ้ด้านด้านซ้ายบนนี่วะ ผมก็ไม่รู้วิธีเล่นแบบนี้ด้วยนะ แบบนี้มันเล่นยังไงวะ กระตุย ไอตัวอะไรวะกระต่ายอ่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้หนึ่งอันแล้วผมอะไรคืออะไรวะผนึกผลึกอะไรสักอย่างอ่ะ ผมเคยดูดู tutorial เดี๋ยวจะต้องฆ่าให้ครบสิบอันใช่ไหมวิธีเล่นง่ายๆฆ่าดิ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่าไม่โอเค มันรู้สึกสั่นๆฮะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โหนี่อะไรอะไรกันวะเนี่ย อุ้ยคาถาอาร์กติกว้าวผมเจอผมเจอล่วงแล้ววะผมก็เลยหยิบมาบอสเกิดแล้วเหรอวะ ผมได้คาถานี้มาครับผมว่าผมจะลองใช้ดูมัน มันจะอะไรยังไง ดูสิ ปลาใส่นั่นตัวดู ว้าว damage รัวๆยอดอ่ะ ไหนลองไปสิ skill มันก็ต้องโหลดนานเลยโอ้โหอะไรนะอะไรฟ้าเนี่ยโอ้โหตายทีเดียว ข้าอยากยึดเกาะอะไรคืออะไรของอะไรของอะไร อะไรคือข้าอยากยึดเกาะเฮ้ย เสียงดังขออภัยอ่ะ พอดีเสียงเกมมันดังไป โอเค เอออะไรวะ บอสจะตายแล้วเฮ้ย อ้าวตายแล้วใช่ไหม ได้สิบห้าอัน เดี๋ยวเซิร์ฟคนที่แบบเยอะมากแล้วเหรอกี่คนวะเซิร์ฟเนี่ย อะไรไอ้อะไรอีกวะ ยังมีบอสอีกเหรอวะเฮ้ย บอสเกิดเยอะจัง ก็ฆ่าไปแล้วกูเจอกระทาแล้วเจอสองอันด้วยแล้วเนี่ยประเด็นผมลองฆ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ตีขนาดตีครั้งเดียวยังตาย ผมฆ่าดูนี่เองไง โอ้ดูดูดิ อ๋อ เลือดเลยเอ๊ะทำไมมันเพิ่มอย่างเงี้ย คือเราจะดูยังไง มีมีบ้านมีบิ๊กแซมด้วยเหรอวะ เดี๋ยวผมลองไปร้านค้าดูว่ามันขายอาวุธอะไรบ้างผมจะลองซื้อดูอุ้ยขายตัวนี้ดิ เฮ้ยกระจายกระจายยิบยิบยิบ อะไรวะ มาถึงบาร์ที่เราชอบพูดเหรอ เฮ้ยกระจายกระจายเออ นะลองดูดิซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ซื้อกระบองได้ ราคาสิบ อันนี้คืออะไรขวดหมองน้ำแข็งคืออะไร ซื้อมาเยอะๆเลย โหซื้อได้เยอะเลยเหรอวะเนี่ย นะขอลองใช้ skill ดูนี้ดูหน่อยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้ศัตรู อันนี้คืออะไรวะ ขวดหมอกน้ำแข็งคืออะไร มันเอาไว้ปลาเหรอ อ๋อขวดหมอกน้ำแข็งไว้ปลานี่เอง ปลาแล้วมันติดสถานะด้วยเหรอเนี่ย ไหนลองไอปลาตัวนั้นดิตัวคาถาพ่อมดอะไรของเอน่ะ หายละ หายละหายละ โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ย ตายแล้ว เกมอะไรวะนั่นน่ะ ลองปลาใหม่ดิ ปลาทั่วกันกระจายทุกที่เลย มันปลาใช้อะไรได้บ้างเนี่ยปลาปลาให้ทั่วทุกที่ ทางไหนมาทางไหนก็ปลาปลาหมดแหละ <laughs> ปลาหมดเลย ปลาแล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหโดนพ่อมดฆ่าตัวเย่ไป ไม่ตัวเย่ก็ตายคาที่เลย คำพูดคำกล่าวของ เหมียวอ้วน ตัวเย่ มัน ยิงใส่พ่อค้าดิมันเนี่ย ยิงก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่เห็นได้อะไรนี่เลยผลึกอะไรนั่นน่ะโอ้บอสเกิดแล้ว เกิดเร็วจังวะ แค่นี้เอา ตัวละครผมเป็นมิสลา ตัวกูเป็นทหารนะเนี่ย นะขอลองใช้กระบองไม้ตีหน่อย สารไอซ์ เกมนี้มันสามารถตกปลาด้วยได้ด้วยนี่หว่า เขาอยากลองตกปลาบ้างฮะ เฮ้ยมาดี มาดีดิมาดีดิมาดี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  ตายนี่นี่นี่ตัวนึง เฮ้ย เชิญเปิดเพลงวานเกตื่นวะ กูขอลองตีแค่นี้ มันจะตีไม่ได้เหรอวะ บิ๊กแซมแน่เลยตัวละครเนี่ยเดี๋ยวขอลองปาสารไอใส่บิ๊กแซมดู ติดไม่เป็นสถานะ มีอะไร มีอะไร เป็นหมอกควันอะไรสักอย่าง โชคดีมากคุณได้ปลาตะเกียง โชคดีตรงไหนว่าปลาตะเกียง แค่ปลาเฉยๆมัน โอ้โหอะไรนี่ ตกปลาเนี่ยนะ นะมันซื้อเบ็ดตกปลาได้นี่หว่า อ๋อมีหลากหลายสีที่เราจะสามารถซื้อได้ อ๋อฮะ แล้วมันเรามันสามารถตกปลาได้ด้วยเหรอไหนเขาลองหน่อย ปกติเราเริ่มเกมมาจะมีแค่ดาบแล้วก็ ตกเบ็ดนะผมแต่ผมก็ ตกตกเบ็ดไม่เป็นด้วยไง นะผมขอลองตกหน่อยตกยังไงวะ เดี๋ยวก็ต้องกดนั่งนะฮะ เออ เอา ไม่เห็นได้เลย ตกปลาไม่เห็นได้เลย เนี่ยมันเด้งกลับอ่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันจะให้เราตกเบ็ดหรืออะไรเนี่ย โอ้โหเก้าอี้ติดเลยเนี่ยโอ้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 สั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้วอะไรสั่นวะเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะทำไมตรงนี้มันติดติดอะไรอย่างเงี้ยน่ะ โอ้โหบล็อกกั้นด้วยซ้ำเนี่ย ชิบหายแล้วเพื่อน เออ กูจะตกน้ำตอนดำน้ำได้ไหมเนี่ย ข้าอยากยึดครองเกาะนี้ ไหนขอลองตกปลาให้ตกปลาโชว์หน่อย ชิงชิง มันมันขึ้นไม่ได้ผมออกนอกผมกระโดดออกไปข้างนอกแล้ว โคตรแย่เลยวะ เออสงสัยก็เล่นแค่นี้พอถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เล่นแค่นี้พอแล้วเป็น map map อะไรสักแบบอีเวนต์อะไรไม่รู้อะแต่ผมก็อยากเข้ามาเล่นแล้วก็อัดคลิปให้คนดูนะ